สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อแบมนะคะ ก็ คือเราอยู่เชียงใหม่ ช่วงนี้เราก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ ไปเที่ยว เดินป่าเดินเขาแบบ ง่ายๆก่อนนะคะ แล้วก็ เป็นพวกสไตล์แคมปิ้ง ก็ยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามด้วยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเดินทางขึ้นไปบน วัดผาลาดโดยเส้นทางธรรมชาตินะคะเพื่อนๆนี่ป้ายอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ ให้เราเดิน ตรงไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นทางนี้ ซ้ายมือก็จะมีร้านข้าวอยู่ร้านหนึ่งนะคะ ตอนแรกอ่ะเราตั้งใจว่าจะไปเดินเล่น ไปเดินออกกำลังกายที่ดอยหัวหมู แล้วทีนี้เราลองโทรถามเจ้าหน้าที่ของอุทยานดอยปุยแล้ว เขาบอกว่า ช่วงนี้ยังปิด ปิดเลยค่ะ ยังปิดอยู่ แล้วก็แคมปิ้งก็ยังแคมป์ไม่ได้ เราก็เลยเปลี่ยนใจมาเดินเส้นทางตรงวัดผาลาดนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยววันนี้เส้นทางเป็นไง เราจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ แล้วก็จากตรงป้ายเส้นทางศึกษาธรรมชาติวัดผาลาด ตรงมาเรื่อยๆ เพื่อนๆก็จะเห็นร้านนี้ ให้เราเดินตรงขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนเราว่า เราอ่ะมาเริ่มเดินช้าไปมากเลยนะ ตอนเนี้ย <laughs> จะสิบโมงแล้วไง เออ นี่นะทุกคน ข้างหน้าก็จะเป็นวัดผายหิน ให้เราเดินขึ้นไปอีก ยังไม่ถึงนะ ยังไม่ถึงจุดเริ่มต้นที่เราจะไปเดินนะทุกคน เดินขึ้นไปอีก ตอนแรกเราอะ ไปเดินผิดทางเว้ยเพื่อนๆ คือไปเดินขึ้นอีกทางนึงอะ ตอนแรกมันจะมีร้านที่เรามาถึงใช่ป่ะ มันจะมีร้านกาแฟ แล้วก็จะฝั่งขวาจะมีป้าย แต่เรา เราดันตรงไป แล้วมันไม่มีทางเดิน เราก็เลยต้องเดินย้อนลงมาอีก เพื่อที่จะมาเส้นทางนี้นะ คน ทุกคนเราเพิ่งรู้อะ ว่าตรงเนี้ย เป็นสวนสัตว์ คือมันเป็นเส้นด้านหลังแน่ๆเลย เห็นคุณเห็นปะ เห็นชะนีไหมชะนีหรือลิงไม่รู้อยู่ในกรง เราก็ว่าเออเมื่อกี้ มันมีป้าย มีป้ายบอกตลอดทางเลยว่าเป็น สวนสัตว์เชียงใหม่ คือเราอ่ะเดิน <laughs> คือเราอ่ะเคย มาเดิน มาเดินเอ่อ เส้นเส้นเนี้ยวัดผาลาดสองปีที่แล้วอ่ะเพื่อนๆเราก็จำไม่ได้ เอาจริงๆ แค่เริ่มเดินตรงเนี้ย <laughs> ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย เพราะว่าทางมันชัน ชันตลอดเลย โอเค ตอนเนี้ยเราโล่งใจแล้ว เพราะว่าเห็นรถหลายคันแล้วนะ เขาแบบขับ ขับขึ้นไปอ่ะ เออ น่าจะมีเพื่อนเดินแล้วล่ะวันเนี้ย <sighs> ตอนแรกแอบ แอบหวั่นว่า เฮ้ย จะมีคนหรือเปล่านะ เพราะว่าเรามาสาย ปกติเขาจะมาเดินกันแบบเช้าๆอ่ะทุกคน อีกนิดนึงน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ เนี่ย ก็คือตรงเนี้ยมีแค่เราเดินอยู่คนเดียวนะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึงตรงด้านหน้าแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินเข้าไปกันเลยนะคะ ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ทางนี้ก็ขึ้นได้ใช่ไหมคะพี่
ได้ได้ค่ะอันนี้จะรัดมันจะชันก็ขึ้นได้เขาก็ขึ้นกัน
อ๋อ ทางชัน
แต่เราแก่แล้วเราไม่เดินทางเลย
<laughs> หนูเดินทางที่มีเพื่อนดีกว่า
You tell her we come here three times a week for
แก่แล้วนะพี่
ทุกคนตอนนี้เราเดินมาทางง่ายๆนะ เพราะว่าทางนี้มีเพื่อนเดิน ไม่กล้าไปเดินทางนั้นคนเดียว ไม่พร้อม <laughs> ระหว่างทางก็มีคนต่างชาติเดินเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ
ได้เลย
พูดถึงทางก็ดีอยู่เหมือนกันแต่ว่าทางมันจะเป็นแบบหินอะ ต้องเดินระวัง ระวังจะสะดุด
Have to get turn the rain on.
มันก็เป็นหินเป็นอันนี้เหมือนเดิม แต่ช่วงเนี้ยที่ขึ้นไปอ่ะจะจะดีหน่อย
ค่ะ นี่พี่เขาให้ยืมไม้นะคะทุกคน <laughs> เราไม่ได้เอามา แฟนพี่เขาไม่ใช้เขาก็เลยให้เรายืมนะ นี่ ใจดีมาก ตอนแรกหนูกังวล เอ๊ะ หนูจะมีเพื่อนเดินไหมเนาะ
แต่มันไม่เหมือนเงียบๆปกติคน
อุ้ย ใช่ค่ะ
ปกติคนเดินเยอะอยู่นะ
หรือว่ามาเดิน เรามาเดินสายกันแล้วหรือเปล่าคะ
ใช่น่าจะใช่ แต่ปกติอะส่วนมากจะมีแต่ฝรั่งนะคนไทยไม่แทบจะไม่มี
คนไทยน้อยค่ะ
ใช่น้อยมาก แต่มีแต่แต่ก็ น้อยกว่าฝรั่งแต่ช่วงนี้ฝรั่งไม่ค่อยเห็น
ค่ะ คนตอนทุกคนตอนนี้เรากำลังเดิน อีกเส้นทางหนึ่งนะ มันจะเป็น พี่เขาบอกว่าเป็นเป็นวัดเก่า แต่ว่า วัดเหลือแต่ฐานใช่ไหมคะ น่าจะพังแล้วเออ
ใช่ แต่ทางทางไหนอะ
เราอยากเราอยากดูไง ชอบแบบดูวัดเก่าๆอ่ะเพื่อน
อืม
ๆ ไหนอ่ะ
ใช่ใช่
อันเนี้ยเหรอคะ
ใช่ไม่มีอะไรเลย
อ๋อ เหลือแต่ฐานตรงนี้
ใช่
ก็ไม่ได้ไกลนึกว่าไกล
ไม่เคย แล้วก็มีอีกวัดหนึ่งที่มันเป็นวัดที่นี่เหมือนกันวัดเขา
ค่ะ
ยังไม่เคยไปเลย ก่อนถึงน้ำตกเล็กๆอ่ะมันจะมีทางที่
อ๋อ ทุกคนเนี่ยแหละคงจะเป็นวัด ถ้าทางจะเล็กมากเนาะพี่เนาะ
ไปตรงนู้นเลย
เพราะว่าโค้งเขาแบบเล็กมากอะค่ะ
มีแค่แค่เออ แค่หลายร้อยปีพันปีแล้วมั้ง
โอ้
ก็นานนานมาก
นานมาก
我是海军啊，但我没有上船啊。
啊啊！你有被班长骂过吗？
白痴哦，整个营区没人敢动我，跟老板的。
ตรงนี้ก็จะเป็น ขั้นบันไดใช้ไม้ทำ เขาก็ทำดีนะครับ มันแบบกันลื่นเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ อันนี้แต่ก่อนชันมากเลยนะ
ทุกคนทางตอนเนี้ย เหมือนเขาพี่เขาบอกว่าเขา เมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเขาเขาขึ้นมาทำทางให้มันดีขึ้นไง เออแล้วมันก็ดีจริงๆนะ มันไม่น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนนะเพื่อนๆโอ้ย ตอนนี้หอบแล้ว ระหว่างทางก็แบบเจอคนเยอะอยู่เหมือนกันนะเขามาเดินออกกำลังกายกันเยอะเหมือนกัน เหมือนเส้นทางอ่ะ มัน กว้างขึ้นอ่ะทุกคน เดินง่ายดี มันจะชันแค่ตอนแบบแรกๆ ตอนที่เดินขึ้นมานะ ตอนนี้เป็นทางลาบแล้ว เงียบสงบมาก
นี่ดอกช่อใหญ่มาก
เพื่อนๆเราเจอดอกไม้ด้วย อันนี้ไม่เคยเห็นไม่รู้นะว่าดอกอะไร
โอ้เต็มเลยอ่ะ
ใครรู้คอมเมนต์ได้นะคะ อะไรอะคะพี่
เต็มเลย
อ๋อใช่เยอะเลย แต่ก็ไม่กล้าจับเนาะมันอยู่ในนี้
ใช่ใช่
เนี่ยเต็มเลย
ฝั่งนี้ ฝั่ง
สวยมาก มีน้ำตกเป็นแอ่งเล็กๆด้วยนะ
ต้องพักก่อน อืม
นั่งพักก่อนค่ะพี่ นี่ ตอนนี้น้ำมันแรงเนาะ ถ้าเกิดช่วงน้ำฝนตกน่าจะเยอะกว่านี้
ใช่ถ้าฝนตก ถ้ามันตกน้ำมันก็จะเยอะกว่านี้เลย
ค่ะ ตอนนี้พักก่อนนะฮะ มี มี มีไม้ให้นั่ง
มายาวไหม
อึ๊บ นี่ดีกว่า หนูขอกินน้ำด้วย หิว พักกินน้ำก่อน ครั้งหน้าหนูต้องเอากระบอกเก็บความเย็นมาละ มันจะสดชื่นเนาะ
ใช่ ของพี่เอามา พี่เอาใส่น้ำเย็นมา
ของหนูหาฝาไม่เจอ หนูก็เลยไม่ได้เอามา
ใช่ ปกติจะถ้าเดินถ้าเดินประจำอะแต่ปกติจะเอาเกลือแร่มาด้วย
อืม
จะเอาเกลือแร่มาแล้วก็
เนี่ยอร่อยค่ะพี่ อันนี้ในเซเว่นอร่อยนะ
มาคืออะไร
มันเป็นเกลือแร่ค่ะ
อ๋อ อืมของญี่ปุ่นนะใช่ไหมญี่ปุ่น
หนู หนูเคยท้องเสียที่ประเทศจีนอาหารเป็นพิษ แล้วหนูกินอันเนี้ย ประมาณจิบไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
อาการดีขึ้น
อ๋อ
เที่ยวไงเราก็ต้องทำคลิปกินอะกินเยอะไป <laughs> อาหารเป็นพิษ
อ่า
เรา เขาเดินกลับลงมากันเยอะมาก
ใช่เขาลงกันมาแล้วเขาไปแต่
เช้าเนาะ
เช้าแล้ว
เราสาย
วัดแล้วนะ
ใช่ไหมคะ อืม
แป๊บเดียวอยู่นะ
เฮ้ยไวเหมือนกันนะ เย่เก่งจังเลย
เอ๊ะโกหน้าแล้ว
<laughs> ดีใจ นี่แหละตรงนั้นแหละที่หนูบอกว่าว่ามันแคบๆเมื่อก่อน
ใช่มันก็ยังแคบอยู่เหมือนเดิมเพราะมันทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นกอไผ่
<laughs> เพื่อนๆ นี่เราใกล้จะถึงวัดแล้วนะ จำได้ตรงเนี้ยเมื่อก่อนแคบ แคบมากอะแล้วก็ เหมือนทางมันไม่ได้ใหญ่ขนาดเนี้ยเพื่อนๆ เมื่อประมาณสองสามปีที่แล้วที่เราเคยมาเดิน นี่นะใกล้ถึงละ พอใกล้ถึงจะแบบชันหน่อย
เกินครึ่งละเกินครึ่งทางละ ความจริง
ๆพี่เดินไวเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าไม่มีไม้เนี่ย เนี่ยยังไม่ไหวเลย ไงเดินตามหลังเนี่ยเหรอ
ใช่ แค่ตรงนี้ก็พอค่ะ หนูอยากได้รูปแล้วก็วิดีโอด้วย
อ่า
<laughs> ดูดูทางด้วยนะคะพี่
กดแล้วใช่ไหม
กดแล้วค่ะ
โอเค
โอเคแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ค่ะ
<laughs>
ได้เสียงนกด้วย
โอ้บรรยากาศดีเนาะ
เสียงนกเข้าพอดี
พอดีเลยอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าโอ้ลืมกดวิดีโอ
<laughs> กดแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าหนูถ่ายวิดีโอใช่ไหมเวลาเราแบบอยากได้ภาพเราก็ไปบันทึกอีกทีหนึ่งมันก็ง่ายดีค่ะ
เสียดาย ค่อยไปไอ้นั่นอีกทีนึงเห็นไหมค่อยมาค่อยมาตัดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อเผื่อจะได้เป็นแล้ววิดีโอ
ใช่ ได้หลายช็อตดีนะ ได้หลายรูปเลยนะ เพราะว่าเราถ่ายเป็นวิดีโอไง
อ๋อ อ๋อ ถ้าถ่ายถ่ายแล้วเราก็มาตัดตัดใส่กันเงี้ยเนาะ
ใช่ เพราะว่าหนูไปคนเดียวส่วนมากเราไม่ค่อยมีเวลามาตั้งกล้องถ่าย
อ๋อ
มันจะช้า
ค่ะ
<laughs> เย้หุยถึงแล้วอ่ะพี่
ใช่ถึงแล้ว
เก่งนะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยทำไมเมื่อก่อนหนูเดินแล้วแบบรู้สึกมันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลย
มัน
เมื่อก่อน
ทางมันเนี่ย ทางมันยาก
เมื่อก่อนไม่เคยออกกำลังกายไง
เหมือนทางมันยากต้องตั้งแต่ก่อนมันเลยเดินช้านิดนึง
โอ้
ไปแล้ว
เฮ้ยทุกคนถึงแล้ว
เฮ้ยเป็น
เมื่อก่อนมาใช่ปะ ก็คือเมื่อก่อนไม่เคยออกกำลังกายแล้วเราก็มาเดินกับเพื่อนอะ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบนานมาก
Schon übertrieben manchmal.
อันเนี้ยเดินเรื่อยๆแล้วก็แบบแป๊บเดียวก็ถึงแล้วอะ เฮ้อดีใจ ในที่สุดก็ถึงนะฮะ เย่ถึงแล้ว <laughs> เย่เย่เย่ ทุกคน จำไม่ได้นะว่าเราขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวขอขอดูเวลาแป๊บหนึ่งนะ เราเดินขึ้นมาตั้งแต่เก้าโมงยี่สิบสี่ แต่ไม่ใช่ตรงจุดเริ่มต้นนะเพื่อนๆตอนนี้ สิบโมงสี่สิบเราเดินมาถึงที่วัดแล้วนะ เก่งมาก ชมตัวเอง <laughs> คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อุ้ยทุกคนเจอปู อุ้ยตัวใหญ่มากอะ <laughs> ไปเราจะเดินลงกัน
Over
เดี๋ยวลงแล้วก็จะไปกินข้าวกันนะคะเพื่อนๆ
เออนี่สวยมากเลย
อะไรคะพี่
ถ่ายแล้วเหรอ
อ๋อ อ๋อตรงนี้มีเยอะเลยเนาะ
ใช่สวยมากเลยอ่ะ
อืมแต่มันเหมือนดอกมันร่วงเหรอคะ
ใช่ใช่มัน
หรือมันกำลังขึ้น
อันขึ้นด้วยอันอันเหี่ยวด้วย
<laughs> อุ้ยสะดุด
As we walk from the bottom, it's hard work.
อ่า
One time
One time <laughs> just one time
Yeah. No, we didn't.
One time
More. No, more. One or two times.
ใช่
You don't want it. One time I say, let's park at the bottom and walk
โอ้ไป
ทุกคนพี่เขาให้เรานั่งรถกับพี่เขาลงไปเลยนะคะ
up. No.
เพราะว่าพี่เขาเอารถยนต์มา เดี๋ยวเราจะไปนั่งกินข้าวแล้วก็กาแฟกันค่ะ